โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดการอบรมการผลิตและส่งเสริมการใช้สื่อการเรียนการสอน บรรยากาศสนามสอบวันแรกของการสอบแข่งขันบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 นาทีชีวิตให้การช่วยเหลือนักเรียนประสบอุบัติเหตุถูกรถพุ่งชนทำให้เหล็กพักเท้าและก้านเกียร์จักรยานยนต์ทิ่มแทงทะลุขาน่อง สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันกรวรรณนาแก้วค่ะวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนารวมจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนตุลาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมการประชุมประจำเดือนให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาณศาลาอเนกประสงค์ชุมชนชุมพลพัฒนาเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายองค์อาจสันคชาหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาและนางแสงล่าสันคชารองหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนา นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุในชุมชนร่วมกันจัดการประชุมพร้อมจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนตุลาคมซึ่งการประชุมประจำเดือนของสมาชิกชมรมผู้สูงอายุในครั้งนี้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อเป็นการร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ นอกจากนี้ยังมีการชี้แจงข่าวสารในเรื่องของการประชุมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดในวันที่ 21 ตุลาคม 2551 ณ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดวัดมณีไพรสนปิดท้ายการประชุมเป็นการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดการอบรมการผลิตสื่อการเรียนการสอนค่ะ ที่อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คณะครูฝ่ายกิจกรรมร่วมการจัดกิจกรรมการอบรม การผลิตและส่งเสริมการใช้สื่อการเรียนการสอนให้กับคณะครูผู้สอน โดยมีนางวาสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นประธานเปิดการอบรม และนางสาวยุพรชมนีครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ 35 คน การจัดการอบรมโครงการผลิตและส่งเสริมการใช้สื่อการเรียนการสอนครั้งนี้ เพื่อเป็นการจัดหาสื่อการเรียนการสอน ให้ครบถ้วนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้จากสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย และเพื่อให้คณะครูผู้ปกครองนักเรียนได้ร่วมกันในการผลิตสื่อตามวัตถุประสงค์โครงการดังกล่าว รับชมบรรยากาศสนามสอบการแข่งขันบรรจุข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ในวันแรกค่ะ ที่โรงเรียนแม่สอดและโรงเรียนสรรพวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 กำหนดให้เป็นสนามสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 จำนวน 10 กลุ่มวิชา 20 อัตรา โดยมีกำหนดการสอบภาคกในวันที่ 10 ตุลาคม สอบภาคขอในวันที่ 11 ตุลาคม และสอบสัมภาษณ์ภาคคอวันที่ 12 ตุลาคม 2558 สำหรับในครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าสอบแข่งขันจำนวน 1,787 คน โดยช่วงเช้าก่อนเข้าห้องสอบผู้สมัครต้องนำกระเป๋าไปตรวจและเก็บไว้โดยเจ้าหน้าที่ โดยไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำสิ่งของใดๆติดตัวเข้าห้องสอบเลย นอกจากบัตรประจำตัวเท่านั้น และในห้องสอบมีการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำข้อสอบไว้ให้ ทั้งดินสอ ปากกา ยางลบ เพื่อเป็นการดำเนินการป้องกันการทุจริตอย่างเต็มที่ โดยนายอโนไทย ไทยวันศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เปิดเผยว่า การสอบครั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จะดำเนินการด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดทุกขั้นตอน หากพบเบาะแสหรือมีกลุ่มบุคคล หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งแอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือผู้เข้าสอบแข่งขันได้ในการสอบครั้งนี้ โดยทำการเรียกผลประโยชน์ตอบแทน หรือเรียกค่าใช้จ่ายจากผู้สมัครสอบ ขอให้ผู้สมัครสอบแข่งขันตรวจสอบแหล่งข่าวหรือข้อมูลดังกล่าว โดยแจ้งให้ข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0817075312 0819539789 0932465437 และ 0877354685 สำหรับผู้สมัครเข้าสอบแข่งขัน นายสมชัยแก้ววรรณา ได้เดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางสายตากถึงแม่สอด ด้วยความไม่ชินเส้นทางนั้นทำให้รถได้รับความเสียหายในเช้าวันนี้ ก็สามารถเข้าสอบแข่งขันได้ และยืนยันว่าจะนำรถของตนกลับไปซ่อมแซมที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยหลังจากที่เป็นข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้รับกำลังใจอย่างมากมาย และคำอวยพร ให้ผ่านการสอบในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
ครับสปป.ตากเขต2นะครับมีความพร้อมในการสอบบรรจุครูผู้ช่วย ในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะมี ฝนตกนะครับหรือช่วงเช้านี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ นะครับผม เรียนกับ ทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการสอบนะครับเรามีมาตรการที่ เข้มงวด นะครับเช่น ผู้ที่จะ เข้าห้องสอบนะครับจะไม่มีอุปกรณ์สื่อสารหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับสำหรับที่จะเข้าห้องสอบนะครับในขณะเดียวกันนะครับในอาคารที่ผู้เข้ารับการสอบจะขึ้นสอบเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ ทั้งฝ่ายกรรมการเราเองและก็ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ดูแลในเรื่องของการสแกนในเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เราจะดำเนินการให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุดนะครับสำหรับผู้สอบ ของตาก เขต2ในวันนี้นะครับมีผู้เข้าสอบทั้งหมด 1,700 คนนะครับเราใช้สนามสอบ2สนามนะครับก็คือโรงเรียนสรรพวิทยากับที่นี่คือโรงเรียนแม่สอดนะครับเท่าที่สอบถามนะครับมี ผู้สมัครเนี่ยมาจากหลายภาคนะครับอย่างเช่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางภาคเหนือ นะครับก็เมื่อเช้าได้ตรวจความเรียบร้อยแล้วนะครับก็คิดว่าวันนี้ก็คงจะ เป็นการสอบนะครับที่ราบรื่นนะครับแล้วก็ เราก็อยากจะที่ได้ว่า คุณครูนะครับซึ่งจะมาบรรจุที่เราเนี่ยเป็นคุณครูที่ดีนะครับแล้วก็มีความรู้นะครับแล้วก็เป็นครูเก่งครับขอบคุณมากครับ
จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ 23 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมชัย หัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ 23/2558 ร่วมกับส่วนราชการ พร้อมคณะที่ปรึกษาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และคณะทำงานระดับตำบล นำโดยดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ประธานคณะทำงานระดับตำบล ในการนี้ในที่ประชุมได้ร่วมกันหารือรับฟังรายงานผลการสรุป การประชุมติดตามการดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยเฉพาะรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคของคณะทำงานขับเคลื่อน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระดับตำบลทั้ง 14 ตำบล อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการขับเคลื่อน ด้วยคณะทำงานของตำบลนั้นๆ ทางนี้เพื่อเน้นย้ำให้คณะทำงานระดับตำบลเข้าร่วมประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน และสามารถเดินหน้าพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพิ่มศักยภาพในการเตรียมความพร้อม รองรับการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ให้เกิดความเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ได้แจ้งการดำเนินการเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ และสถาปนาบ้านพี่เมืองน้อง ระหว่างแม่สอดเมียวดี Sister City ตามนโยบายของรัฐบาล โดยขณะนี้ได้รับการตอบรับและความร่วมมือจากจังหวัดเมียวดีเป็นอย่างดี และทั้งสองประเทศจะเดินหน้าสานสัมพันธ์กันในทุกมิติ ซึ่งในล่าสุดได้จัดการแข่งขันฟุตบอลมิตรภาพสองแผ่นดิน ตากเมียวดี 2015 Stronger Together Cup เป็นการแข่งขันแบบเยือนเหย้าในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ โดยทางจังหวัดเมียวดีจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทีมนักเตะจังหวัดตาก นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้แจ้งผลการจัดงานมหกรรมเทศกาลอาหารชนเผ่าและพื้นถิ่น Tribal and Local Food Festival 2015 ในวันที่ 27 ถึง 29 พฤศจิกายน 2558 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ศูนย์โอท็อป อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยแจ้งรายละเอียดรูปแบบการจัดงาน จุดเด่นของอาหารชนเผ่า เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมถึงทุกภาคส่วน ร่วมกระตุ้นความแปลกใหม่ของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตากอีกด้วย ด้านดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ประธานคณะทำงานระดับตำบล กล่าวถึงการขอใช้พื้นที่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด เพื่อขอใช้เป็นพื้นที่ศูนย์ราชการเกี่ยวกับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการขยายเมือง โดยในส่วนของเทศบาลนครแม่สอดจะขอใช้พื้นที่เพื่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภค ปรับปรุงระบบประปาสำหรับการเตรียมความพร้อมขยายพื้นที่เมืองใหญ่ รองรับจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันยังประสบปัญหาการใช้น้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้ง เทศบาลนครแม่สอดจึงได้มีโครงการเตรียมความพร้อมรองรับและแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งเข้าชนรถจักรยานยนต์ของนักเรียนทำให้มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บสาหัส2รายค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 9 ตุลาคม พันตำรวจโทธีรวัฒน์หมู่พยัคฆ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหลายสำนักเดินทางเข้าให้การช่วยเหลือเด็กนักเรียนสาวหลังถูกเหล็กก้านเกียร์และเหล็กที่พักเท้ารถจักรยานยนต์แทงทะลุน่องไม่สามารถเอาออกได้อยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัส โดยเจ้าหน้าที่ต่างต้องช่วยกันนำเหล็กทั้งสองชนิดออกจากน่องเพื่อนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถเอาออกได้ โดยใช้ทั้งเครื่องตัดทางเพื่อให้การช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายครั้งนี้คือนางสาวสุภารัตน์กวินวานิชอายุ 18 ปีนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 5 สังกัดเทศบาลนครแม่สอดซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานับ2 ชั่วโมงเพื่อนำเหล็กออกมาทำให้ผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการสลบหลายครั้งเนื่องจากเจ็บปวดจากพิษบาดแผลโดยมีนางวิมลรัตน์แซ่ม้าอายุ 36 ปีมารดาของนางสาวสุภารัตน์ยืนร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงบุตรสาวส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีนายวีระไม่ทราบนามสกุลอายุ 18 ปีและนางสาวสุภารัตน์กวินวานิชอายุ 18 ปีกำลังจอดรถเติมน้ำมันอยู่ที่ตู้จำหน่ายน้ำมันอัตโนมัติบริเวณสามแยกถนนสายแม่สอดถึงพบพระจู่ๆมีรถปิกอัพอีซูซุสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน462 พระนครศรีอยุธยามีเด็กชายอาทิตย์จิตตธรอายุ 17 ปีอยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 7 ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระขับรถเสียหลักพุ่งเข้าชนเด็กทั้งสองคนที่กำลังยืนเติมน้ำมันอยู่ส่งผลให้นางสาวสุภารัตน์ถูกเหล็กก้านเกียร์และเหล็กพักเท้ารถจักรยานยนต์เสียบทะลุขาน่องอย่างน่าหวาดเสียวจนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและชุดกู้ภัยได้ช่วยชีวิตไว้ด้วยความโกลาหลนานกว่า 2 ชั่วโมงส่วนด้านนายวีระเพื่อนชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดไปก่อนหน้านี้แล้ว รับชมรายงานพิเศษ จังหวัดตากจัดงานแม่สอดเซสเอ็กโป 2015 ส่งเสริมธุรกิจการค้าจังหวัดตากค่ะ
การจัดงานแม่สอดเซ่เอ็กซ์โป 2015 หรือมหกรรมการลงทุนการค้าเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ณ อาคารศูนย์การแสดงสินค้าและการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นกิจกรรมหนึ่งของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อเปิดโอกาสในการจับคู่ทางธุรกิจ 150 คู่ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการไทยและต่างชาติมากกว่า 20 ประเทศ และสร้างมูลค่าจากการเจรจาได้มากกว่า 50,000 ล้านบาท งานนี้มีนายชยา ยิ้มวิไล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งนายชายาเชื่อว่าภายในอีกไม่กี่ปีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจตากจะสมบูรณ์แบบ
เต็มรูปแบบนี้ทราบมาว่าสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่2เนี่ยจะเสร็จประมาณปลายปี 2560 อีก 2 ปีข้างหน้านะครับและในขณะเดียวกันสนามบินก็จะขยายก็อีก 2 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น expectedly ที่จะ completed นะฮะ for เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยสำหรับแม่สอดเนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะ 3 ปีถึง 3 ปีครึ่งขึ้นไป ก็จะ set establish แล้วก็ที่จะขยายเรื่องโลจิสติกเรื่องสินค้า matching เรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นอีก 3 ปีถึง 3 ปีครึ่ง ผมเชื่อว่าน่าจะ nearly complete nearly ครับ nearly
ภายในงานดังกล่าว มีการจัดนิทรรศการ งานแสดงสินค้ากว่า 200 บูธมีการแสดงจากศิลปินชื่อดัง พร้อมกิจกรรม การแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ขณะที่ประชาชนนักธุรกิจหลั่งไหลกว่า 1,000 คน ไปร่วมฟังเวทีการสัมมนาในหัวข้อมุมมองการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก งานนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ สสปน.ในฐานะเจ้าภาพร่วมงานกับจังหวัดตาก สมาคมการค้าเครือข่าย ธุรกิจเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ซึ่งได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา งานนี้เป็นการกระตุ้นเขตพัฒนาเศรษฐกิจ และสร้างโอกาสให้นักลงทุน โดยสอดรับกับนโยบายของรัฐบาล ในการประกาศพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก
หมดเวลาของการรับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ